สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันนะคะ จากคลิปธรรมบรรยายใน YouTube ค่ะ หัวข้อที่แบบว่าเอ่อน่าคิดมากเลยคือ แม้ทำดีอยู่แล้วก็ยังต้องทำต่อไป
ครับผม
มันก็ชวนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมล่ะทำดีอยู่แล้วทำไมยังไม่พอทำไมต้องไปต่ออีก
อืม น่าคิดครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาลองสกัดแก่นความคิดสำคัญสำคัญจากคลิปนี้นะคะ เรื่องความเพียร การพัฒนาตัวเอง การรับมือความเปลี่ยนแปลง
ครับ ตามแนวทางพุทธ
ใช่ค่ะ เริ่มจากคำเตือนในคลิปเลยที่ว่า เดี๋ยววัน เดี๋ยวคืน อย่าประมาท แล้วก็ต้องเร่งสร้างบารมี
ครับผม
คือการสร้างสมความดีเนี่ยทำไมมันต้องเร่งต้องรีบขนาดนั้นเลยคะ
ครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันสะท้อนเรื่องความไม่แน่นอนเลยนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมาก
ค่ะ เร็วเหมือนโกหกเลย
ครับ ในทางพุทธเนี่ยการไม่ประมาทก็คือการรู้ทันว่าทุกสิ่งมันไม่เที่ยงนะครับ มันเปลี่ยนแปลงตลอด หรือที่เรียกว่าอนิจจัง
อ๋ออนิจจัง
ครับ การสร้างบารมีหรือว่าการทำความดีต่างๆ เนี่ย มันเลยไม่ใช่แบบทำครั้งเดียวแล้วจบไป
ค่ะ
แต่เป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ครับ เพื่อให้ใจเรามั่นคง พร้อมรับมือกับทุกอย่างได้
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาแกะประเด็นนี้กันต่อเลยนะคะ เหตุผลที่หยุดทำดีไม่ได้ แม้จะรู้สึกว่า เออเราก็ทำดีอยู่นะ ก็เพราะว่าชีวิตเราโลกรอบตัวเรามันไม่เคยหยุดนิ่งเลยจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ทุกอย่างเปลี่ยนตลอด
ค่ะ สิ่งที่เราว่าดีวันนี้ อีกวันอาจจะไม่พอแล้ว หรือสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
อืม หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ การเข้าใจความจริงเรื่องความไม่เที่ยง หรืออนิจจังเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราไม่ประมาททำให้เราพร้อมปรับตัว ไม่ไปยึดติด แล้วก็อาจจะใช้การเปลี่ยนแปลงให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
การหยุดนิ่งหรือว่าพอใจกับแค่ปัจจุบันเนี่ย บางทีเอ่อมันอาจจะเป็นความเสี่ยงไปเลยก็ได้
จริงด้วยค่ะ
เพราะสิ่งดีๆ ที่เคยทำไว้ มันอาจจะไม่พอสำหรับปัจจุบันหรืออนาคตที่เปลี่ยนไปแล้วก็ได้ครับ
ใช่เลยค่ะ และจุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ ที่ในคลิปพูดถึงนะคะ คือการมีสัมมาทิฏฐิ
ครับผม สัมมาทิฏฐิ
เรื่องเหตุ เรื่องผล เรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
พอเข้าใจตรงนี้เราก็จะออกแบบเอ่อความคิดคำพูด การกระทำให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงได้
ถูกต้องครับนำไปสู่ชีวิตที่ดีสร้างสังคมที่ดีได้
คนที่มีความเห็นถูกก็จะเข้าใจบทบาทความรับผิดชอบของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
แล้วถ้าพูดถึงวิธีการพัฒนาตัวเองล่ะคะ แบบต่อเนื่องเนี่ยทำยังไงได้บ้างคะ ในคลิปเขาก็ยกตัวอย่างเรื่องความรับผิดชอบตามหน้าที่ต่างๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะเชื่อมกับหลักทิศหกในทางพุทธหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เชื่อมโยงกันได้เลยที่หกก็คือหน้าที่ต่อคนรอบข้าง
ค่ะพ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อน
ครับ หรืออย่างตัวอย่างโรงเรียนหมอนทองวิทยาที่แม้จะความเชื่อต่างกัน แต่ครูอาจารย์เขามีความรับผิดชอบต่อนักเรียน
ค่ะ เด็กๆก็พัฒนาได้ดี
ครับ ตรงนี้มันชี้ว่าแกนของคนดีจริง ๆ ก็คือความรับผิดชอบนี่แหละ ไม่ว่าจะอยู่ในบริบทไหนก็ตาม
อืม
ถ้ามองภาพรวมความรับผิดชอบนี่แหละครับ คือฐานของความสามัคคี การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แล้วการพัฒนาตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องข้างนอก เรื่องการทำหน้าที่อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องลึกลงไปถึงการพัฒนาคุณภาพใจให้บริสุทธิ์ หรือที่เอ่อเรียกว่าทำใจให้ใส
ใจให้ใส
ครับ คือให้ใจสงบ โปร่ง เบา ไม่ขุ่นมัว ด้วยการฝึกตนเอง รักษาศีล ฝึกสมาธิ มีสติอยู่กับปัจจุบันทำใจสบายๆ และที่สำคัญมากๆ คือ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ หรือประสบการณ์เก่าๆ ที่เคยทำได้ครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ แนวคิดเรื่อง Set Zero ที่พูดถึงในคลิป
ครับ Set Zero
คือการทำใจเหมือนเริ่มใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำสมาธิหรือว่าใช้ชีวิตเรื่องอื่น
อืม ใช่ครับ
ๆ ไม่เอาเรื่องเก่าๆ ทั้งสำเร็จทั้งล้มเหลว มาเป็นกรอบมาแบกไว้
เหมือนล้างแก้วให้ว่างก่อนเติมน้ำใหม่เสมอ
ค่ะทำให้เราพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ปรับตัวได้ตลอด แต่ยอมรับว่าทำจริงนี่เอ่อไม่ง่ายเลยนะคะ
ครับ ไม่ง่ายครับ แต่ต้องฝึกไปเรื่อย
ค่ะ แล้วก็ต้องย้ำกันอีกทีนะคะว่าเป้าหมายของการทำดีต่อเนื่อง การพัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดเนี่ย มันไม่ใช่เพื่อไปแข่งกับใครเลยนะคะ ไม่ว่าจะคนอื่นหรือแม้แต่แข่งกับตัวเองในอดีต
ๆ ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก จุดประสงค์หลักจริงๆ เนี่ยคือการยกระดับสภาวะจิตใจเราให้สูงขึ้น ให้ละเอียดขึ้น ให้พลังความดีหรือที่เรียกว่าดวงบุญ ข้างในตัวเราเนี่ยมันผ่องใสสว่างไสวมากขึ้นเรื่อย
อืม เพื่อความสุขจากข้างใน
ๆ ครับ เพื่อความสุขที่แท้จริงจากภายใน แล้วก็ความสำเร็จในชีวิตที่ยั่งยืน แล้วก็ยังเป็นการเตรียมพร้อมให้เราสามารถเป็นที่พึ่ง หรือไปช่วยคนอื่นให้เขาเจอความสุขความสว่างของใจได้เหมือนกัน
ค่ะ ไม่ใช่เพื่อเอาไว้อวดหรือเปรียบเทียบกับใคร
ไม่ใช่เลยครับ
เหมือนอย่างที่เราเห็นจากครูบาอาจารย์หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ ที่แม้ท่านจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดแล้ว
ครับผม
ท่านก็ยังคงฝึกฝนตนเอง แล้วก็เมตตาสั่งสอนคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย
ใช่ครับ เพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมจริง
สรุปแล้วนะคะ แก่นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ ความดี การพัฒนาตัวเองเนี่ยต้องทำต่อเนื่องนะ หยุดนิ่งไม่ได้
ๆ ครับ เพราะโลกมันไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ แล้วการมีความรับผิดชอบ มีสัมมาทิฏฐิ การฝึกใจให้ใส แล้วก็การรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดหรือ Set Zero เนี่ย คือองค์ประกอบสำคัญเลยที่จะทำให้เราเติบโตได้อย่างแท้จริง
ครับ และหัวใจสำคัญอีกอย่างก็คือ การรักษาคุณภาพใจให้ใสอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
คือแม้บางวันอาจจะไม่ใสเท่าวันก่อน แต่ถ้ายังประคองรักษาความใสไว้ได้ ไม่ปล่อยให้ขุ่นมัว อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ถือว่ามาถูกทางแล้ว เป็นการเดินทางที่ถูกต้องครับ
อืม
เหลือแค่รอจังหวะเวลาที่เหมาะสม ให้ผลบุญผลความดีมันส่งผลเต็มที่ครับ
ค่ะ ก่อนจะลากันไปนะคะ ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันดูค่ะ ว่าเมื่อเราพอจะเข้าใจแล้วว่า แม้ดีแล้วก็ต้องทำต่อ โดยเป้าหมายไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่เป็นการยกระดับภายในตัวเราเอง
ครับ
ลองมองดูสิคะว่า มีเรื่องไหนในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ที่เราพอจะเอาหลักการ Set Zero คือการเริ่มต้นใหม่ด้วยใจเป็นกลาง กับการพัฒนาต่อเนื่องอย่างอ่อนโยน คือไม่กดดันตัวเองเนี่ย ไปปรับใช้ได้บ้าง
อืม น่าสนใจครับ
เพื่อการเติบโตที่ไม่สิ้นสุดของเราเองนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ